ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดย บริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจ ผู้ผูกขาดประเทศไทย แต่เพียงเจ้าเดียว สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาพบกับรายการเถียงแทนเจ้านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยผมดีเจตีโต้วันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยก็ได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับ พระราชทานการสัมภาษณ์โดยฟ้าหญิงสิรินเทพนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาตอบคำถามหลายคำถามที่สังคมสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรัฐธรรมนูญ เรื่องราวของกปปสเรื่องราวของการตรวจสอบนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันต่างๆ การยึดรถของ สมเด็จช่วงเอ่ยรวมถึงเรื่องของการประท้วงคุณทักษิณชินวัตรที่สหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับฟ้าหญิงสิรินเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับฟ้าหญิงสิรินเทพครับ
สวัสดีดีเจตีโต้และประสบนิกรที่จงรักภักดีทั้งหลาย ข้าพเจ้า ต้องขอ แสดงความยินดีที่ รัฐบาลคสช.ท่านพลเอกประยุทธ์ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัย ท่านถึงกับพูดว่ามีหลายๆประเทศ อยากจะเชิญเสด็จพลเอกประยุทธ์ไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
อันนี้ข้าพเจ้า ต้องขอตอบแทนในน้ำใจของนานาประเทศ แต่เนื่องจากว่าประเทศไทยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นบุคคลที่มีความสามารถสูงมาก หาไม่ได้อีกแล้วตอนนี้กำลังจะติดต่อ มูลที่สืบคณะข้าเสถียร
ครับ
สงวนพันธุ์สัตว์ประเภทนี้เอาไว้ เพื่อปกครองบ้านเมืองต่อไป คงต้องรออีกอย่างน้อย25 ปี
ครับ
เฉพาะการ5 ปีแล้วก็โครงการอีก20 ปี หลังจากนั้นท่านก็มาติดต่อพลเอกประยุทธ์ได้ตอนนั้นก็ยังหนุ่มอยู่อายุประมาณ85เท่านั้นเอง
ก็ยังหนุ่มกว่าอยู่นะฮะคือผมไม่ทราบว่าการที่พลเอกประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศแล้วฟ้าหญิงสิรินเทพพูดไปอย่างนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับความเป็นจริงของสังคมซะเหลือเกินว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะกระอักความสุขที่ได้รับมอบคืนจากคสช.เนี่ยฮะจน จะตายหาตายโหงกันไปแล้วนะครับ เอาละฮะวันนี้ครับฟ้าหญิงสิรินเทพครับ วันนี้เนี่ยมีประเด็นเรื่องราวที่จะเรียนสอบถามเกี่ยวกับ ไม่แน่ใจว่าฟ้าหญิงสิรินเทพได้ติดตามข่าวสาร ทางบ้านการเมืองที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้เปล่าตอนนี้คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการที่จะได้รับเชิญไปพูดนะฮะที่สหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องราวของวิกฤตการเมืองไทยและปัจจุบันเนี้ยล่าสุดเนี่ยก็มีบรรดากปปสคนรักชาติรักษาพระมหากษัตริย์ออกไปประท้วงคุณทักษิณชินวัตรที่อเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่เขาเสรีมากเรื่องของการเมืองเรื่องของประชาธิปไตยไม่อายไม่ขับอับอายขายขี้หน้าเขาบ้างเหรอฮะ
โบราณท่านว่าเอกไม่กลัวกลัวหน้าด้าน
ครับ
เธอเข้าใจคำนี้ไหม
ก็พอจะเข้าใจนะฮะ
คำนี้เป็นหลักสำคัญในการต่อสู้
อืม
เมื่อไม่กี่วันก่อนจตุพรพรหมพันธ์มันจะประกาศเลยว่าเก่งไม่กลัวกลัวหน้าด้าน
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่พระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีจะต้องไปประท้วง ทักษิณชินวัตร
อืม
ถึงที่อเมริกา อย่างน้อยก็ให้มันเป็นข่าว
ครับ
ว่ามีการประท้วง จะท้วงเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรก็ให้แสดงความไม่พอใจ
อื
เพราะทุกท่านคงทราบดีว่า
ม
ใครก็ตามที่อยู่นิ่งเฉยโบราณว่า อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
คือเดี๋ยวนิดนึงฮะคือไอ้คำโบราณเนี่ยมันก็ใช้ได้กับยุคสมัยหนึ่งไอ้ยุคปัจจุบันนี้เขาคงไม่มันมัวนั่งเล่นวัวเล่นควายเขาเล่น iPad iPhone กันหมดแล้วนะฮะตอนนี้
นั่นน่ะแหละสมัยนู้นไม่มี iPad มันจะไปยกสุนทรภู่เล่น
ครับ
iPad ได้ยังไง สุนทรภู่พระไพมณีจะไปเล่นอะไรกาแล็กซี่อะไรมันมีที่ไหนกันซัมซุงกาแล็กซี่
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องประยุกต์เธอว่าล้าสมัยเหรอ เธอดูสรยุทธสุทัศนจินดาเป็นตัวอย่าง
ครับ
เก่งขนาดไหนถ้าไม่ เอาใจมาอยู่ข้างเราแล้ว เราก็จะไม่เอาไว้
อ๋อผมก็ยังว่าอยู่อย่างกรณีของคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาเนี่ยโดนเล่นงานหนักมากแต่กรณีของคุณ สนธิลิ้มทองกุลสุทธิชัยหยุ่นแล้วก็คุณ อะไรต่อมีอะไรที่โดนคดีที่เป็น สื่อสารมวลชนก็ไม่เห็นจะมีคดีคืบหน้าแต่สรยุทธเพราะว่าไม่เอาใจเข้าข้างใช่ไหมเลยโดนหนักเป็นพิเศษ
ข้าพเจ้าอยากจะชี้แจงให้หลายๆท่านทราบโดยเฉพาะคุณสรยุทธสุทัศนจินดา ท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาก
ครับ
แต่ท่านยังขยันไม่พอ ถ้าท่านด่าทักษิณมากกว่านี้ ลองดูท่านสนธิลิ้มทองกุลเป็นตัวอย่าง
อืม
หรือดูอัญชลีไพรีรักษ์ดูเคอร์เนชั่นก็ได้
อ่าใช่ฮะ
ขยันขยันด่า ขยันทำลาย นะไม่ใช่ทำตัวอยู่เหนือความขัดแย้ง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งนะฉันขอเตือนสรยุทธสุทัศนจินดานะ มึงเนี่ยต้องลดการบริจาคให้น้อยลง
อืม
เขาไปบริจาคกับมึงหมดมันกระทบถึงมูลที่สายใจไทย
อ๋อ
โครงการหลวงเนี่ยไม่มีใครบริจาคเลย
ครับ
ไปให้มึงหมดเนี่ยนะ เท่ากับว่ามึงกำลังแข่งพระบารมี อย่าลืมนะจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
ครับ อ่า
ไม่มีใครโดยเฉพาะในหลวงเนี่ยอยากเห็นใครเด่นเกินเข้าใจไหม
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามึงกลับมาเมื่อไหร่นะมึงเลิกมาแข่งกับในหลวง
ครับ ครับ
นะเลิกสักที
และทีนี้เรื่องราวของมวลชนกปปสที่ไปประท้วงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มีคำถาม ถามกลับมาว่าคือคุณไปประท้วงคุณทักษิณชินวัตรในฐานะที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่โดนรัฐประหารมาแล้วกลุ่มคนที่ไปประท้วงเนี่ยก็คือกลุ่มกปปสที่เรียกทหารออกมายึดอำนาจแล้วไปประท้วงในดินแดนที่เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยไอ้เรื่องนี้เนี่ยจะตอบสังคมชาวโลกยังไงไม่อายหรือยังไงในฐานะที่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นถึงประธานกปปสเนี่ยไม่ขายขี้หน้าเขาเหรอฮะ
มันจะไปขายอะไรเราจะมี ขี้หน้าให้เหลืออีกเหรอ
เอาอย่างว่าไงฮะ
จะไปกลัวอะไร เราต้องใช้วิธีการให้มันสอดคล้อง
ครับ
อยู่ในประเทศเราใช้ทหาร
เอา
พูดมากกับปรับทัศนคติมันกลัวทหาร
ครับ ครับ
ภายนอกประเทศเราจะทหารไปจับมันได้ไหม
ก็คงจะไม่ได้
จะส่งบุรพาพยัคฆ์ไปจับไปเรียกปรับทัศนคติได้ไหมมันไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นภายนอกประเทศเราก็ต้องใช้ประชาชน
อืม
ใช้ประชาชนว่าไม่พอใจไม่รู้มาคุยเรื่องอะไรก็บอกไม่พอใจไว้ก่อน
ครับ
อันนี้แม้แต่ในประเทศก่อนจะใช้ทหารเราก็ต้องใช้ประชาชน มวลมหาประชาชนกปปส พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยใช่ไหมเราต้องตั้งชื่อให้มันดี
ครับ
ให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องของประชาชนกับรัฐบาล
อ๋อ
เพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการตรวจสอบรัฐบาล
ครับ
ให้มันวุ่นวายก่อนแล้วค่อยเอาทหารยึดอำนาจทีหลัง เธอต้องเข้าใจขั้นตอนนะมันมียุทธศาสตร์ เราวางไว้นี่ไม่ใช่ขั้นหนึ่งขั้นสองนะเธอคงจะไม่เข้าใจหรอก เราวางไว้บันไดสี่ขั้น ไม่ใช่ยึดอำนาจอย่างเดียวนะ เราจะต้องยุบพรรคมันด้วยยุบพรรคมันไม่พอ
โอ้
เราจะต้องจำกัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์มัน5 ปี
ครับ
ตัดสิทธิ์ไม่พอเรายึดทรัพย์ยึดทรัพย์ไม่พอเราร่างรัฐธรรมนูญใหม่เราวางกรอบวางระเบียบหลายชั้นหลายตอน ในการจะแช่แข็งประเทศไทยเธอต้องเปรียบเทียบนะ
ครับ
เธอเคยทำไอศครีมไหม
อ๋อไม่เคยฮะเคยแต่กินฮะ
ไอศครีมเนี่ยนะทำไมน้ำจึงกลายเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าเขาใส่เกลือลงไปให้มันเค็ม
อ๋อ ครับ
ให้มันหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นในการแช่แข็งประเทศเราต้องใช้เกลือ
อื
เราต้องหักให้มันหนักกว่าเดิม
ม ครับ
หักให้มันเต็มที่ให้มันติดลบ
อ้าว
เพราะฉะนั้นใครก็ตามสื่อใดก็ตามที่ทำตัวกลางๆศูนย์นี่มันไม่พอมันแช่แข็งไม่ได้มันจะต้องสุดขั้วเลยบุคคลที่ต้องยกย่องต้องศึกษาบรรดาผู้ที่จงรักภักดีในสถาบันทั้งหลายพวกเธอจะต้องศึกษา แบบอย่างที่ดีที่สุดคือท่านพุทธอิสระ
พุทธอิสระนี่นะฮะ
ท่านไพบูลย์นิติตะวัน ค้านมาทุกเรื่องด่ามาทุกเม็ดเก็บมาทุกดอก อันนี้นั่นแหละคือตัวอย่างของบุคคลที่จงรักภักดีตามกว่านี้ไม่ได้
คือมาตรฐานอยู่ที่พุทธอิสระ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ ไพบูลย์นิติตะวัน
ต้องตามเก็บทุกดอกตามเก็บทุกนัดด่ามันทุกกรณี
แต่ผมมองดูว่าณปัจจุบันนี้ไอ้พุทธอิสระเนี่ยมันไม่ใช่พระนะฮะคือมันทำตัวยิ่งกว่าพระเที่ยวไปกล่าวหาว่าที่สังฆราชองค์ใหม่เที่ยวไปตั้งแก๊งอันธพาลล่าสุดก็ยังมีกรณีของป๊อปคอร์นที่ออกมาบอกว่าจะให้เงินเยียวยาตั้งเดือนละ10,000 กว่าบาทซึ่งไอ้ที่ผ่านมาแสดงว่าพุทธอิสระก็คือมาเฟียในคราบผ้าเหลืองหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เธอเข้าใจผิดแล้ว
ไม่ใช่เหรอฮะ
พุทธิสระท่านแสดงความเมตตาเธอไม่ดูท่านให้สัมภาษณ์คุณอัญชลีไพรีรัตน์หรือยังไง
อ๋อ
พุทธิสระบอกว่านะ เลี้ยงดูป๊อปคอร์นเนี่ยเขาไม่มีแม่มีแต่พ่อเลี้ยงดูป๊อปคอร์นเนี่ยให้เงิน เดือนละ 15,000 บาท
ครับ
จริงไม่จริงใครมันจะไปตรวจให้กี่เดือนใครจะไปรู้ใช่ไหม
อืม
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอย่างน้อยก็ตีกระทบผู้เสื้อแดง
ครับ
เราให้แต่เสื้อแดงไม่ได้ให้เราให้แบบเปิดเผยด้วยใช่ไหม
ฮะ
เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็มีการเรียอะไรยเพื่อเป็นการเสริมเป็นการยืนยันตรงนี้แหละอีกจุดหนึ่งที่เธออาจจะไม่เข้าใจนะ
ครับแต่ว่ามันมีข้อสังเกตว่าในช่วงที่มีการขับเคลื่อนของ มวลมหาประชาชนกปปส.โดยลุงกำนันโดย พระพุทธอิสระโดยภายใต้การบังคับบัญชาของฟ้าหญิงสิรินเทพเองเนี่ยก็มีการประกาศว่าเราชุมนุมโดยสันติอหิงสาไม่มีอาวุธแต่ไอ้มือปืนป๊อปคอร์นที่มันโผล่มาเนี่ยมันหมายความยังไงหมายความว่าสิ่งที่พูดให้กับประชาชนฟังโกหกหลอกลวงตอแหลทั้งนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ เธอไม่เข้าใจกลยุทธ์
ไม่เข้าใจอีกแล้ว
หมากรุกเรียกว่ากินสามต่อเข้าฮอต
ครับ
สิ่งที่ได้อันแรกก็คือว่าเป็นขวัญกำลังใจ ให้กับบรรดากปปส. ม็อบนกหวีดยึดสถานที่ราชการ ว่า มีคนดูแลเสมอไม่ต้องกลัว
อืม
อย่างน้อยมีการระดมเงินผู้สูงศักดิ์ให้มาแล้ว2 ล้าน
ใช่ฮะ
แล้วเธอคิดดูนะมันจะทำหาแดกอะไรได้2 ล้านใช่ไหม
ก็ยังว่าสิฮะ
แล้วก็มาเรื่อยๆแล้วก็เป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่ อันนี้ที่หนึ่งคือการปลุกขวัญกำลังใจของผู้จงรักภักดี
อ๋อ ครับ
อันที่สองก็คือเป็นยุทธศาสตร์การเอาปลาเล็กไปตกปลาใหญ่
เอาปลาเล็กไปตกปลาใหญ่
ใช่เอาปลากระซิวไปตกปลากระโห้
ไม่เข้าใจฮะ
เอาปลาฉลามไปตกปลาวาฬ
ฮะไม่เข้าใจเลยฮะ
เธอไม่เข้าใจหรอกอย่างนี้นะไอ้ป๊อปคอร์นนี่มันไม่มีราคาค่าแรงวันละ300 เราเอามาแลกกับยิ่งลักษณ์
อืม
ขนาดป๊อปคอร์นทำผิดก็ต้องยอมรับโทษตลอดชีวิต
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์ก็ต้องรับโทษตลอดชีวิตเหมือนกัน
คือมันคนละประเด็นหรือเปล่าฟ้าหญิงฮะ
มันประเด็นเดียวกันก็คือมีความเป็นกลางเธอไม่เข้าใจหรือยังไง
ไม่ใช่คือป๊อปมือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยคือไปยิงคนเสียชีวิตนะฮะใช้อาวุธแต่คุณยิ่งลักษณ์ตอนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีความผิดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ในบรรดาเสื้อเหลืองทั้งหมดกปปส.ทั้งหมดนะ ที่ไป ทำลายให้เสียชีวิตเนี่ย เรามีแต่ยศพลเอกปัจจุบันก็เป็นนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์
อืม ครับ
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา
อืม
พลเอกดาพงษ์รัตนสุบรรณแต่ละคนเนี่ยมีส่วนในการปราบเสื้อแดง เราเช็คดูแล้วเนี่ยตัวที่ราคาถูกที่สุดก็คือไอ้ป๊อปคอร์นวันละ 300 บาท
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเราเอาตัวที่ถูกที่สุดออกมาโชว์ว่าศาลเมืองไทยมีความเป็นธรรม
อ่า
มาปิดปากพวกเสื้อแดงต่อไปจะมีใครพูดไหมว่าไม่มีความเป็นธรรม ก็ขนาดฝั่งแรงป๊อปคอร์นค่าแรงวันละตั้ง300
ครับ
บาทยังติดคุกเลย
โอ้ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะนี่เป็นค่าแรงขั้นต่ำเลยนะนี่
ที่จริงนะฉันเสียดายน่าจะให้250ก็พอ
อ้าวทำไมฮะ
เพราะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องมา
อ๋อ
มันมีอุดมการณ์สูงส่งนะ ดังนั้นเนี่ยเราเอาค่าตัวตัวที่ถูกที่สุด มาแลกมาเป็นหลักประกันว่า ให้เชื่อในศาลสถิตยุติธรรม
ครับ
แล้วจับไอ้ป๊อปคอร์นคนเดียวนะแล้วจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่เราตัดสินใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตอนนี้เราก็ทำเรื่องไปก่อน จนเราตัวใหญ่เข้าคุกหมดนะทั้งยิ่งลักษณ์จตุพรณัฐวุฒิ
ครับ
ทุกคนที่เราจัดการเนี่ยนะติดคุกหมดถ้ามันพูดขึ้นมาเราบอกว่าคิดดูแม้แต่ป๊อปคอร์นก็ยังติดคุกใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วทำไม เธอถึงไม่ยอมติดคุก
เอา
แม้แต่ป๊อปคอร์นค่าแรง300ยังติดคุกทำไมทักษิณ จึงไม่ยอมติดคุกแค่ 2 ปีป๊อปคอร์นติดตั้งตลอดชีวิตติดตั้ง 30 ปี
ครับ อ๋อ 34 ปีฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นยุทธการเอาปลาเล็กตกปลาใหญ่
ครับ
ยุทธการที่3ซึ่งเธออาจจะมองไม่ออกนะ
คืออะไรฮะ
เพราะเธอคงไม่ฉลาดเท่ากับฉันหรอก
เอายอมรับฮะตรงนี้ฮะ
ก็คือยุทธการตีเมืองขึ้นตีเมืองขึ้นคือ ให้เท้าข้างหนึ่งอยู่ในตาราง
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นการเตือนกปปส.เสื้อเหลืองสลิ่มทุกคนนะ ว่ามึงมีสิทธิ์ติดคุกตลอดชีวิตเหมือนไอ้ป๊อปคอร์นเนี่ย
ครับ
ถ้ามึงไม่ฟังคำสั่งพวกกู
โอ
ถ้ามึงไม่เหี้ยมพอจริงไหม
้ อ่าฮะ
อภิสิทธิ์สุเทพทุกคนมีคดีหมดส่วนที่เล่นก็มีคดี ติดคุก85 ปีใช่ไหมดูป๊อปคอร์นเป็นตัวอย่าง
ครับ อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นยุทธการตีเมืองขึ้นเราเอาป๊อปคอร์น ติดคุกคนเดียวนะเรากิน3ต่อเลย
กินสามเด้งเลย
3เด้งทุกอย่างอยู่ในมือเราหมดเธออาจจะไม่เข้าใจนะแล้วในที่สุดแล้วนะ
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
ถือว่าอยู่ในโครงการพระราชดำริ
โอ้ยโครงการพระราชดำริคือที่ผมแปลกใจนิดนึงฟ้าหญิงสิรินเทพฮะคือตอนนี้มันปรากฏว่ามีการมอบเงินเนี่ย2 ล้านบาทจากใครก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาให้อยู่ๆก็มีเงิน2 ล้านบาทโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดให้ไปประกันตัวป๊อปคอร์นคนนี้ออกมามือปืนป๊อปคอร์นออกมาผมอยากจะเรียนสอบถามว่าประกันออกมาเพื่อจะฆ่าปิดปากเพื่อป้องกันการโยงใยไปถึงกลุ่มคนที่ ร่วมกระบวนการอีกหรือเปล่าฮะ
ยังไงยังไงนะเราก็ได้อยู่ดี เธอจำไอ้ชิปปิ้งหมูได้ไหม
ครับ
ชิปปิ้งหมูเนี่ยเราเอามันมา เพื่อให้การเป็นพยาน
อ่าใช่ใช่
เอาทักษิณเข้าคุก
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันมาทวงค่าแรง มันก็เลยมีอัน เสียชีวิต
อื
แล้วเราก็บอกว่าทักษิณเป็นคนเก็บ
ม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในกรณีป๊อปคอร์นเราให้มา2 ล้าน
ครับ
ถ้ามันออกมานะมันก็จะเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตเพราะพวกเสื้อแดง
อ๋อ
ตามไปเก็บยังไงเราก็ได้เพราะเราเป็นคนสืบสวนนี่
ครับ
ขนาดเสียชีวิตในคุกเราก็ยังจัดการไอ้ที่เราต้องให้2 ล้านเพราะอะไรเธอรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
เพราะป้าสมจิตแกไม่สบายเมื่อก่อนนี้ป้าสมจิตแกจะไปเองเลย
ครับ
ไปงานน้องบัวให้200,000ตอนนี้ไม่สบายให้2 ล้านไปก่อน
โอ้โห
นะ
มูลค่าต่างกันเยอะนะฮะ
ต่างกันเยอะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ย มันเราต้อง ดึงขวัญกำลังใจให้มันขึ้นมาไง
ครับ
เพราะทุกคนเห็น2 ล้านก็ตาโตโอ้โหเนี่ยฝั่งเราเนี่ยนะช่วยกันเต็มที่
อ่า
ไม่เหมือนเสื้อแดงเสื้อแดงปล่อยให้อยู่ในคุกตกระกำลำบากมันจะมีการเปรียบเทียบว่า
ครับ
ถ้าเป็นเสื้อเหลืองเป็นสลิ่ม ก็จะมีคนมาสู้มาให้กำลังใจ
อืม
จะกลายเป็นวีรบุรุษเลยนะ
ครับ
ถ้าเป็นพวกเสื้อแดงจะเป็นอะไรไอ้พวกเผาบ้านเผาเมือง
อ่า
แต่ป๊อปคอร์นเป็นฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ต่อไปจะไม่มีซุปเปอร์แมนต่อไปจะไม่มีแบทแมน
จะมีอะไรฮะ
จะไม่มีสไปเดอร์แมน
เออ
จะมีแต่ป๊อปคอร์นแมนเข้าใจไหม
ป๊อปคอร์นแมน
ต่อไปจะสร้างต่อจากพระนเรศวรนี่แหละซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่คือป๊อปคอร์นแมน
ครับ
Made in Thailand
อ๋อ ครับฟังดูก็ตลกตลกยังไงก็ไม่ทราบนะครับเอาล่ะฮะฟ้าหญิงสิรินเทพครับยังมีประเด็นเรื่องราวต่อกันอีกนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะพักช่วงแรกเนี่ยในฐานะที่หลายๆภาคส่วนเอาล่ะเขาก็การันตีเขาตาประทับแล้วว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นประธานกปปสแล้วทีนี้มันมีประเด็นต่อเนื่องมาก็คือเรื่องของการขวางการเลือกตั้งที่ผ่านมาจะยังพอจะจำได้ไหมฮะตอนนี้เนี่ย ในสังคมเนี่ยเขาก็ร้องที่จะให้เอาผิดกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการจัดการเลือกตั้งขวางการเลือกตั้งคนที่ไปขวางการเลือกตั้งคือกปปสทำไมกปปสไม่ผิดทำไมจะต้องยิ่งลักษณ์ผิดฮะ
มันจะผิดหรือมันจะถูกเนี่ยฉันถามเธอก่อนนะเธอเป็นใคร
เป็นประชาชนเนี่ยฮะ
แล้วเธอมีสิทธิ์ไหมจะตัดสินถูกผิดมาอยู่ที่ศาล
เอา ประชาชนก็มีสิทธิ์ในฐานะที่เป็นคนจ่ายเงินภาษีเอาไปจัดการเลือกตั้งไงฮะ
เธอกำลังละเมิดศาลและจัดการเลือกตั้งอะไรเธอเลอะเทอะ เธอต้องฟังศาลสิ
ต้องฟังศาล
มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ถ้ายิ่งลักษณ์ไม่ผิดเธอจะไปเดือดร้อนอะไรเธออยู่บ้านเดียวกับเขาเหรอ
ก็ในเมื่อว่ายิ่งจริงอยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิดแต่ว่าศาลเนี่ยก็ดูแล้วว่าเอ็นเอียงที่จะเอาผิดคุณยิ่งลักษณ์ให้ได้
อันเนี้ยเธอติดคุกแน่ๆเลยเธอพูดได้ยังไงว่าศาลเอียง
ก็เห็นมาโดยทั่วไปปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
แล้วเธอเป็นศาลหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่ศาลนะฮะ
เธอเอาศาลเข้าคุกได้ไหม
นั่นสิฮะน่าจะไม่ได้
ศาลเธอเข้าคุกได้เธอเอาศาลเข้าคุกไม่ได้เธอไม่เรื่องกับศาลใครตัดสินก็ศาลใช่ไหม
ศาล อ๋อใช่ฮะ
เธอไปดูถูกศาลผู้ใหญ่ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาเธอไปดูถูกเขา
ครับ
เวลามีเรื่องใครตัดสินศาลเล็กๆศาลซึ่งเป็นลูกศิษย์ของศาลผู้ใหญ่ที
โอ้ใช่ฮะ
เธอคิดเธอชนะเลย เธออย่างโง
เออ่
สิ
ครับ
ฉันบอกว่าเธอนะเธอต้องรู้ว่าเป็นคนของใคร
ครับ
เวลาเธอมีเรื่องอย่างเช่นสมมุติว่านะพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ย
ครับ
ไปบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่เที่ยงตรงไม่เที่ยงธรรมว่าศาลชอบที่สุดเนี่ยนะ
อืม
พอมีเรื่องไปตัดสินที่ไหน
ก็ศาล
ตัดสินศาลอาญาศาลอาญาใครตัดสิน
ก็
เด็กๆอายุ30-40เป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์ของลูกศิษย์ว่าศาลอีกทีแล้วเธอคิดว่าเธอชนะเลย
ครับ โอ
ศาลเขามีระบบอาวุโสนะ
้ ครับ
เธอมาวิจารณ์ศาลใหญ่นี่แล้วตัดสินศาลเล็ก ขอโทษนะราคาต่อรองไง ยิ่งกว่าฟุตบอลอาร์เซนอลเตะกับทีมบุรีรัมย์อีกไม่มีราคาเลย
<laughs> ครับ
ใช่ไหม ยังไงก็แพ้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะอย่าแซ
ครับ
อย่ามีเรื่องกับศาลเข้าใจไหมอย่าวิจารณ์คอยฟังตอนนี้เราสาตัดสินป๊อปคอร์นนะค่าแรงวันละ300นะเพื่อแลกกับกรณียิ่งลักษณ์เนี่ยเธอคิดดูว่าเรากำไรกี่เท่า
อ๋อ ครับ อ๋อ โอ้ใช่สิฮะ
ไอ้ป๊อปคอร์นมันวันละ300ยิ่งลักษณ์มันวันละเท่าไหร่
อ๋อใช่ฮะครับ
ใช่ไหม ยิ่งลักษณ์CEO คุม SCS คุมสารพัดเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะมาเจอกับป๊อปคอร์นวันละ300เนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคุ้มไม่คุ้มล่ะฮะ
<laughs> ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับเอาละครับฟ้าหญิงสิรินเทพครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะ เรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงที่2นะฮะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของรัฐธรรมนูญว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับของคุณมีชัยฤชุพันธ์ที่จะออกมาเนี่ยมันมีแผนการในการแช่แข็งประเทศซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรบกวนฟ้าหญิงสิรินเทพต่อนะครับในช่วงที่2ช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่ครับ
เถียงแทนเจ้า
คอยเยาะเย้ยทุกยากความน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเดือนลับมาลาย ดาวยัง พรายศรัทธาเย้ยฟ้า พรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองส่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัยส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้าคลื่นคม คุกคาม เตือนลาบยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่มิไหว จนฟ้ารุ่งราง นำเลือนลับมาลาย ดาวยังพายสันทาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้า รุ่งราง